ซึ่งการจัดกิจกรรมวันเด็กที่ทำเนียบรัฐบาลในปีนี้นั่นเองนะครับทางรัฐบาลเนี่ยก็มีการเปิดทำเนียบให้เด็กๆเดินเข้าไปชมตามสถานที่ต่างๆนะครับพร้อมทั้งเปิดโอกาสให้น้องๆหนูๆเนี่ยได้ไปนั่งเก้าอี้นายกรัฐมนตรีเช่นเดียวกันนะครับเดี๋ยวเราไปดูพิธีการเปิดกิจกรรมในครั้งนี้กันเลยครับ
นายกรัฐมนตรีท่านรัฐมนตรีช่วยศึกษาธิการท่านปลัดกระทรวงศึกษาธิการได้ทำกิจกรรมแล้วก็มีการแสดงออกที่สร้างสรรค์ รวมถึงให้เด็กเยาวชนไทยของเรานั้นได้รู้จักหน้าที่ของตนก็คือคำว่ารักษาวินัยใฝ่เรียนรู้เพิ่มพูนปัญญา
ครับคุณผู้ชมครับจะเห็นได้ว่าพิธีเปิดงานในครั้งนี้นะครับน้องๆหนูๆเนี่ยมีความสุขกันมากเลยนะครับที่ได้ไปชมในทำเนียบรัฐบาลนั่นเองนะครับในตรงนี้นะครับในในวันในเมื่อในเมื่อวานนี้นะครับทางทีมรายการนะครับก็ได้มีการส่งผู้สื่อข่าวนะครับลงไปทำสกู๊ปในเรื่องนี้เช่นเดียวกันนะครับซึ่งก็ประจำอยู่ที่ทำเนียบรัฐบาลนะครับซึ่งผู้สื่อข่าวของเรานะครับก็จะไปสัมภาษณ์น้องๆและก็ผู้ปกครองนะครับว่าการมางานในครั้งนี้ได้อะไรบ้างและก็อยากเห็นอะไรบ้างในวันเด็กนี้นั่นเองนะครับซึ่งตรงนี้นะครับทางคุณยุวธิดาภูคำนวณนะครับก็ได้ไปเกาะติดสถานการณ์ไปชมกันเลยครับ
มีวินัยใฝ่เรียนรู้ เพิ่มพูนปัญญา นำพาไทยสู่อาเซียน ค่ะ
คำขวัญวันเด็กที่บอกเล่าผ่านน้ำเสียงอันมุ่งมั่นของเด็กๆในวันเด็กปีนี้ได้รับมอบจากนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรีซึ่งนายกรัฐมนตรีมุ่งหวังให้เด็กๆได้ตระหนักถึงความสำคัญในสิทธิหน้าที่และความรับผิดชอบความมีระเบียบวินัยด้วยการตั้งใจศึกษาเล่าเรียนประพฤติตนเป็นคนดีเชื่อฟังบิดามารดาตลอดจนยึดมั่นและเทิดทูนไว้ซึ่งสถาบันชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์
เจ็ดต้องศึกษาให้เชี่ยวชาญต้องมานะบากบั่นไม่เกียจไม่คลาน แปดรู้จักออมประหยัด
ยอดมนุษย์อุลตร้าแมนที่อยู่ด้านหลังดิฉันตอนนี้นะคะถือว่าเป็นฮีโร่ในดวงใจของเด็กๆไทยหลายๆคนเลยเลยค่ะซึ่งทางทำเนียบรัฐบาลนะคะก็ได้มาจัดแสดงให้เด็กๆได้ชมซึ่งเป็นของขวัญในวันเด็กในปีนี้ค่ะ ซึ่งทางทำเนียบรัฐบาลนะคะไฮไลท์ในปีนี้ก็คงหนีไม่พ้นเหมือนปีที่ผ่านมานั่นก็คือการนั่งเก้าอี้นายกรัฐมนตรีที่ตึกไทยคู่ฟ้านั่นเองค่ะ
เด็กเอ๋ยเด็กดีต้องมีหน้าที่สิบอย่าง
ที่ทำเนียบรัฐบาลในปีนี้ได้มีการจัดกิจกรรมเพื่อเป็นของขวัญให้กับเด็กๆที่มาร่วมงานทั้งหมด ห้า โซนทั้งกิจกรรมความบันเทิงอันทันสมัยและสอดแทรกสาระความรู้ให้กับเด็กๆไม่ว่าจะเป็นโซนเรียนรู้ภูมิใจตึกไทยคู่ฟ้าโซนเรียนรู้ร่วมใจก้าวไปในอาเซียนโซนเรียนรู้ร่วมพัฒนาเด็กไทยสดใสสู่อนาคตโซนเรียนรู้รักษาวินัยเด็กไทยพัฒนาโซนอนาคตชาติก้าวหน้าศักยภาพเด็กไทยน่าทึ่งซึ่งเด็กๆที่เข้าร่วมงานในปีนี้ต่างเต็มเปี่ยมไปด้วยรอยยิ้มและเสียงหัวเราะ
นักกีฬากาหารให้เหมาะกับการสมัยชาติพัฒนา สิบทำตนให้เป็นประโยชน์
อยากได้คอม เอาไปเล่นอินเทอร์เน็ต สื่อสาร อยากได้ความรักจากพ่อแม่
นอกจากนั้นยังมีกิจกรรมที่ให้เด็กๆได้ร่วมสนุกในเมืองแห่งวินัย ซึ่งเป็นเมืองจำลองกิจกรรมเรียนรู้เรื่องวินัย พร้อมร่วมถวายคำสัญญาต้นกล้า เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และอวยพรให้ประเทศไทยรักกัน
ขอให้พ่อแม่มีความสุขค่ะ ท่องได้ค่ะ มีวินัยใฝ่เรียนรู้ เพิ่มพูนปัญญา นำพาไทยสู่อาเซียน ค่ะ หนูอยาก ได้ ความสุขค่ะ อยู่ค่ะ ขอให้ประเทศไทยและทุกๆคนมีความสุขค่ะ
ซึ่งกิจกรรมในปีนี้มีมากมายหลากหลายกิจกรรมที่ให้ความรู้ความสนุกสนานกับเด็กๆ พร้อมสอดแทรกคุณธรรมจริยธรรมให้เด็กๆเหล่านี้ได้เติบโตขึ้นมาเป็นผู้ใหญ่ที่ดีในอนาคต ไม่ว่าจะเป็นการชมการแสดงการเล่านิทาน ซึ่งเป็นนิทานที่แต่งจากคำขวัญวันเด็กแห่งชาติ มีกิจกรรมหนูน้อยยุวโฆษกที่เปิดโอกาสให้เยาวชนได้ร่วมกิจกรรมสาธิตการแถลงข่าวและร่วมสัมภาษณ์นายกรัฐมนตรี การแสดงมายากลชุดพิเศษ พร้อมร่วมชมนิทรรศการการส่งเสริมพัฒนาเด็กตามช่วงวัย สร้างเด็กไทยมั่นคงแข็งแรง นิทรรศการสุขภาพเด็กและเยาวชนไทย ครอบครัวสร้างสุข นิทรรศการเรียนรู้เรื่องประชาคมอาเซียน และบูธประเทศต่างๆ โดยการจัดงานในครั้งนี้ เด็กและเยาวชนจะได้ทั้งความสนุกสนาน ความรู้ผ่านเกม interactive ต่างๆ พร้อมรับของที่ระลึกมากมาย ซึ่งไฮไลท์ภายในงานวันเด็กปีนี้คงหนีไม่พ้นการเปิดโอกาสให้เด็กๆได้เข้าชมห้องต่างๆภายในตึกไทยคู่ฟ้า พร้อมเปิดโอกาสพิเศษให้เด็กๆและเยาวชนนั่งเก้าอี้ทำงานของนายกรัฐมนตรี โดยจัดเป็นรอบการเข้าชม เพื่อเป็นการเปิดโอกาสให้เด็กๆและเยาวชนได้เข้าชมห้องต่างๆภายในตึกไทยคู่ฟ้าอย่างทั่วถึงซึ่งเด็กๆที่เข้าร่วมงานวันเด็กที่ทำเนียบรัฐบาลในปีนี้ต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าหนูอยากนั่งเก้าอี้นายก
ผมอยากเห็นเก้าอี้นายกครับ อยากให้คุณพ่อคุณแม่ มีความรักต่อกันครับ
นอกจากนั้นแล้วเด็กและเยาวชนทุกคนที่ได้เข้าชมภายในตึกไทยคู่ฟ้าจะได้รับของที่ระลึกจากนายกรัฐมนตรีพร้อมลายเซ็น ซึ่งผู้ปกครองต่างก็พาลูกหลานเข้าร่วมกิจกรรมอย่างคับคั่ง
เป็นประเพณีปฏิบัติทางบ้านอยู่แล้วว่าวันเด็กต้องพามาทำเนียบรัฐบาล เพราะเนื่องจากว่ามาเป็นศูนย์การเรียนรู้ของเด็ก มีทั้ง แพทย์เคลื่อนที่หน่วยทันตแพทย์ของมหิดล แล้วก็มีการละเล่นของเด็กต่างๆ ซึ่งทำให้เด็กสามารถที่จะเรียนรู้ได้ มาถึงครบวงจร มาทุกปีครับ ครับ เอาวันนี้ฮะที่คิดไว้นะครับ ก็ ดูที่ผลการเรียนถ้าเกิดเรียนดีก็อาจจะมี อย่างน้อยๆก็อาจจะมี iPad ราคาย่อมๆ ซึ่งราคาที่พอซื้อได้ ครับ อ๋อ คือ โตขึ้นเนี่ยอยากจะให้ลูกหนึ่งเป็นคนดีของสังคมสองเอาตัวรอดได้ใน ในสภาวะที่มีการแข่งขันสูงโดย ไม่ผิดกฎหมายทำตัวให้มีประโยชน์กับสังคม แล้วก็ที่สำคัญคือต้องรู้แทนคุณแผ่นดิน
ไม่ว่าจะเป็นวันเด็กปีไหนๆ ความต้องการของพ่อแม่ต่างก็มีจุดมุ่งหมายเดียวกัน คืออยากให้ลูกๆโตขึ้นมาเป็นผู้ใหญ่ที่มีคุณภาพ ตอบแทนพระคุณพ่อแม่ และตอบแทนคุณแผ่นดิน เฉลิมพงษ์บุญโฮมถ่ายภาพ ยุวธิดาภูคำนวณรายงาน
ครับจากทำเนียบรัฐบาลนะครับเราไปดูกันที่ทางด้านกองทัพอากาศกันบ้างนะครับซึ่งในปีนี้ทางกองทัพอากาศเองนะครับก็มีการจัดกิจกรรมวันเด็กอย่างยิ่งใหญ่นะครับแล้วก็มีความคึกคักมากเลยทีเดียวนะครับในวันนี้ทางคุณ สิริการนะครับก็ลงพื้นที่ไปที่กองทัพอากาศนะครับไปทำสกู๊ปเกี่ยวกับเรื่องการจัดกิจกรรมในวันเด็กนะครับมาฝากคุณผู้ชมเช่นเดียวกันนะครับจะมีความสนุกมากน้อยขนาดไหนไปชมกันเลยครับ
ค่ะและตอนนี้เหมียวก็อยู่ที่พิพิธภัณฑ์กองทัพอากาศนะคะแล้วเราพาคุณผู้ชมมาชมภาพบรรยากาศงานวันเด็ก แห่งชาติปี สองห้าห้าหก กันค่ะและคำขวัญในปีนี้คือรักษาวินัยใฝ่เรียนรู้เพิ่มพูนปัญญานำพาไทยสู่อาเซียนเดี๋ยวเราไปชมภาพบรรยากาศในงานกันเลยค่ะ ค่ะตอนนี้เดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์ความรู้สึกของน้องๆกันนะคะว่ามาเที่ยวงานวันนี้เป็นยังไงบ้างคะมาเที่ยวงานวันนี้เป็นยังไงมากี่ครั้งแล้วคะ
ครั้งครับ
สองครั้งแล้วเป็นไงสนุกไหม
สนุกครับ
แล้วได้ของขวัญอะไรบ้างวันนี้
อืม
ได้ยัง
ได้แล้วครับ
ได้แล้วอะไรแล้วชอบชอบอะไรที่สุดในเนี้ย
เลโก้ครับ
ชอบอะไรนะ ชอบอะไรนะ
เครื่องบิน
เครื่องบินโหแล้วได้ขึ้นยัง ขึ้นแล้วแล้วโตขึ้นอยากเป็นอะไร
นักเครื่องบินครับ
อยากเป็นนักบิน
น้ำใจนักกีฬากล้าหาญให้เหมาะกับการสมัยชาติพัฒนา
ค่ะและตอนนี้เหมียวก็อยู่กับน้องแม็กซ์นะคะเดี๋ยวเรามาถามความรู้สึกของน้องแม็กซ์กันนะคะว่ามางานวันเด็กปีนี้เป็นยังไงบ้างคะเป็นไงบ้างคะน้องแม็กซ์สนุกไหมงานวันเด็ก
สนุกครับ
มากี่ครั้งแล้วคะ
เพิ่งมาครั้งเดียวเองครับ
โอ้เพิ่งมาครั้งเดียวแล้วชอบอะไรที่สุดในที่นี้ชอบอะไร
เครื่องบินครับ
ชอบเครื่องบินแล้วได้ของขวัญยัง
ยังครับ
ปีเนี้ย
ยังครับ
อ๋อ
หนึ่งนับถือศาสนา สองรักษา
ไม่นะครับ
เพิ่งมาครั้งแรกหรือไงคะวันเด็ก
ครับเพิ่งมาครั้งแรกครับ
ค่ะแล้วชอบอะไรที่สุด
ผมชอบพิพิธภัณฑ์เนี้ยมีเครื่องบินเยอะจัง
อ๋อแล้วของขวัญวันเด็กเนี่ยเยอะแยะเลยได้อะไรบ้าง
ก็ได้ของเล่นไดโนเสาร์แล้วครับ
ค่ะแล้วโตขึ้นหนูอยากเป็นอะไรอะคะ
เป็นนักร้องครับ
เก้าต้องซื่อสัตย์ตลอดกาลน้ำใจนักกีฬากล้าหาญให้เหมาะกับการสมัยชาติพัฒนา
ครับคุณผู้ชมครับนี่ก็เป็นควันหลงนะครับจากกิจกรรมวันเด็กเมื่อวานนี้นั่นเองนะครับจะเห็นได้ว่าน้องๆหนูๆเนี่ยมีความสุขมากเลยนะครับที่ได้ไปชมสถานที่จริงนะครับแล้วก็ได้ไปเห็นอาวุธยุทโธปกรณ์ต่างๆจากหลายหน่วยงานต่างๆนะครับที่นำมาแสดงนะครับให้ชมกันนั่นเองนะครับสำหรับวันนี้ผมพร้อมทีมงานต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับพบกันได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ